สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารการอัปเดตของเกม Core Keeper กันนะครับผม ว่าหลังจากที่เขาอัปเดตสภาพแวดล้อมทะเลใต้น้ำมาเนาะที่เราได้เล่นกันไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เขามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ ข่าวนี้ก็เพิ่งมาเมื่อวานเลยนะครับผม ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาได้อัปเดตโรดแมปอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของของที่จะมานะครับผม มาดูกันเลยทุกคน นี่อย่างแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรดแมปนะครับของเขาเนาะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะทุกคนนี่มาดูกันเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรดแมปที่อ่าได้ปล่อยออกมาแล้วเนาะก็คือปล่อยตัวพวกอ่าอีเวนต์ไข่อีสเตอร์อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็อัปเดตทะเลใต้น้ำในเดือนมิถุนายนไปนะฮะต่อมาครับผมในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับเขาจะมีการอัปเดตถ้ำอบอุ่นมาด้วยทุกคน ตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้เจ้าถ้ำอบอุ่นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทุกคน แต่น่าจะเป็นสถานที่ใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ตรงนี้มีสัญลักษณ์รูปกบด้วยทุกคน <laughs> เออยังไงวันที่ สิบสี่ กันยาเนี่ยก็ไปลองเข้าดูกันนะครับผม ผมก็เล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ต่อมาครับในเดือนตุลาเนาะก็จะมีอีเวนต์ของฮาโลวีนเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับเทศกาลไข่อีสเตอร์ประมาณนั้นนะครับ เป็นพวกของ limited ให้เราสะสมกันอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยทุกคน เพราะว่าจะมีอ่า biome ใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผม นั่นก็คือทะเลทรายก่อกำเนิดนะครับผม โอ้โหชื่อแบบชื่อโคตรเท่ทุกคน เออ แล้วก็อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมย่อยนะครับ นั่นก็คือเหมืองหลอมเหลวนะครับผม ผมว่าได้เจอลาวาแน่นอนนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่า monster นะครับ สลามหลอมเหลวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆแบบพวกสลามลาวาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีมนุษย์ถ้ำอีกแล้วนะ แต่ว่าเป็นคลาสของมือสังหารนะครับ มีด้วงระเบิด ผีเสื้อลาวา และอีกมากมายนะครับ และใน biome ใหม่ก็จะมีวัสดุใหม่อีกแล้วนะทุกคน นั่นก็คือน่าจะเป็นแร่กาแล็กซี่นะครับ ตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นแร่นะ ผมคิดว่านะ ชื่อแร่ใหม่นะครับ มีพันธนะใหม่ด้วยนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ยพันธนะ อยากเจอมานานนะครับ แล้วก็นี่เลยทุกคน สิ่งที่ทุกคนรอมานานนะ บางคนก็รอนะ สำหรับผมนี่ก็รอเหมือนกัน นั่นก็คือความสำเร็จบน Steam นั่นเองนะครับ คือเล่นมานานมากอะความสำเร็จบน Steam เพิ่งจะเข้ามานะทุกคน แล้วก็สำหรับอ่าพวกภาษานะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาษาละตินเข้ามาอีกด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนกับเป็น mod ที่ผู้เล่นเขาทำเองนะครับ แล้วก็ทางเกมเนี่ยเขาดึงตรงนี้มาเป็นภาษาในเกมไปเลยเนาะ เออ แล้วก็อีกมากมายนะครับ ตรงนี้นี่เจอกันได้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนวันที่ลงเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้แจ้งไว้นะ ต่อมาครับผมเป็นอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผม จะจัดในเดือนธันวาคมนะครับ ตรงนี้ก็โอ้โห limited อีกแล้วทุกคน และสุดท้ายนะครับ ในข่าวในนี้เนาะก็จะเป็นสภาพแวดล้อมของคริสตัลนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ต้องรอประกาศต่อไปนะครับ โหแบบ คริสตัลนี่ผมว่าต้องสวยแน่ๆ ผมว่านะ ดูดิ ตรงนี้มี อ่าเขาเรียกอะไรอะ มีคริสตัลหนึ่งอันมาให้ดูด้วยนะ <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับการอัปเดตข่าวสารเกม Core Keeper ก็จะมีประมาณนี้เนาะ การอัปเดตที่จะมาเร็วที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะ ถ้ำอบอุ่นนะครับ มาในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับผม ยังไงทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปในเกมไปเล่นกันดูนะทุกคนนะ ผมนี่ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวเจอคลิป Core Keeper แน่นอนทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับทุกคน ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ